วันนี้มาส่งมอบอีกหนึ่งคันเลยนะสำหรับลูกค้าวันนี้บอกเลยว่ากลัวจะไม่ผ่านนะภาระเยอะผ่อนรถคันหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็มีสินเชื่อบัตรเครดิตต่างๆนะผมแล้ววันนี้มารู้จักแล้วก็มาสัมภาษณ์พี่เขาหน่อยว่าทำไมถึง กล้าออกรถที่นี่แล้วทำไมถึงคิดว่าจะไม่ผ่านนะครับผมอ่ะ มาเลยจ้ะมากันนะนี่นะอ่ะเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวเลยครับ
ค่ะชื่อเตยค่ะ
ครับพี่เตย ทำไมถึงมาออกรถที่สมชายอะพี่
ก็มันอยู่ใกล้ที่ทำงานด้วยแล้วก็ เห็นว่า เขาเรียกว่าอะไรโปรไฟล์น่าเชื่อถือ
โอ้ไฟน่าจะถึงเนาะ
ใช่มีติดอยู่ผ่อนรถอยู่คันหนึ่งอะแล้วก็มีพวกบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกลัวภาระหนี้มันเยอะ
ที่แรกกังวลไหมว่าจะไม่ผ่าน
กังวล
ได้ใช้คนค้ำคนกู้ร่วมไหมพี่
คนเดียว
คนเดียวไม่ต้องค้ำไม่กู้ร่วม
ใช่ ใช่
โอเคเดี๋ยวให้พี่เตยแนะนำคนมาซื้อรถหน่อยทำไมต้องมาซื้อรถที่นี่อย่าพูดผ่านกล้องให้หน่อย
ก็ ที่ดีเซลล์ดีค่ะ
เนี่ยเซลล์ดี
เซลล์ตอบไวมาก
ตอบไวมาก
ตามเรื่องไวมากไฟแนนซ์อนุมัติเร็วมาก
ตามเรื่องไวมาก ลูกค้าก็บอกว่าพี่จะผ่านไหมอะไรเงี้ยโอ้ยเซลล์ก็บอกใจเย็นๆนะครับ
ใช่ เซลล์ไม่รำคาญเลยเวลาถาม
นะครับผมใจเย็นๆอยากให้เดินทุกเคสนะครับผมนะ
ค่ะ ค่ะรถไม่ดีที่นี่ไม่ขายสมชายสุดยอดค่ะ
โอเคขอบคุณพี่เตยครับองค์ครับ
ขอบคุณค่ะ โอเค
ปังๆรวยๆครับ
ขอบคุณค่ะ
ที่ไม่